สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจำมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดวงดาวค่ะ นั่นก็คือดาวพระอาทิตย์นะคะ ซึ่งดาวพระอาทิตย์นั้นเป็นดาวแห่งจุดกำเนิดค่ะ เป็นประธานแห่งดวงดาวทุกๆดวงนะคะ ได้ทำการโคจรโยกย้ายเข้าสู่ราศีมิถุน และได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะคะ เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็จะอยู่ในจุดนี้เป็นราชาโชคแบบนี้ ยาวไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองค่ะ ในช่วงระยะเวลาประมาณ หนึ่ง เดือนตรงนี้นะคะ ก็จะมีบางช่วงบางตอนที่ได้โคจรอยู่ร่วมกันกับดาวพระศุกร์ค่ะ ซึ่งดาวพระศุกร์การที่ดาวพระศุกร์อยู่ร่วมกันกับดาวพระอาทิตย์ ถือเป็นคู่สมพลนะคะ ก็จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น แล้วก็การมาเจอกันของดาวพระอาทิตย์และดาวพระศุกร์ตรงนี้ จะกินระยะเวลาประมาณ สิบ วันค่ะ ในช่วง สิบ วันตรงนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะเกิดเรื่องราวดีๆ ต่อทุกๆลัคนาราศีเลยค่ะ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ได้หมายความว่าใน สิบ วันตรงนี้จะมีเรื่องดีเกิดขึ้นทุกวันนะคะ เรื่องใดที่ต้องระมัดระวัง เรื่องใดที่ต้องรอบคอบ อันนั้นก็ยังคงมีอยู่ แต่เรื่องราวดีๆ ก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันค่ะ นอกจากดาวพระอาทิตย์จะมาอยู่ร่วมกันกับดาวคู่สมพลอย่างดาวพระศุกร์แล้ว ยังทำมุมตรีโกณร่วมกันกับดาวคู่มิตรใหญ่ นั่นก็คือดาวพระพฤหัสด้วยค่ะ ตรงนี้เรียกได้ว่าเป็นช่วงจังหวะของการโคจรโยกย้าย ที่จะมีเกณฑ์ส่งผลดีต่อทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีเลยค่ะ และคิวนี้ก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์นะคะ ชาวกันย์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกันย์ ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกันย์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กันยายนจนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ ว่าในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรโยกย้ายราศีแบบนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ คุณมีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศค่ะ และเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะคะ ที่ผ่านมา ดาวพระอาทิตย์ได้โคจรเข้าสู่ราศีมิถุน นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนกัมมะนั่นเองนะคะ ตำแหน่งที่ได้คือราชาโชคค่ะ เรามาดูกันไปทีละความหมายเลยนะ วินาศหมายถึงอะไร วินาศหมายถึงทันทีทันใด ไม่ทันตั้งตัวปุบปับอะไรประมาณนี้นะคะ และนอกจากนั้น วินาศก็ยังหมายถึงพังเสียหายการแก้ปัญหานั่นเองค่ะ กัมมะก็หมายถึงงานหลักงานประจำการกระทำนะคะ ส่วนราชาโชคก็หมายถึงได้โชคดั่งพระราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองนะคะ มีความโชคดีเกิดขึ้น มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ การที่ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนวินาศโคจรเข้าเรือนกัมมะแน่นอนว่าเรื่องงานอาจจะเจอกับการแก้ไขปัญหาต่างๆนานาค่ะ แต่ข่าวดีนั่นก็คือคนที่ทำงานเกี่ยวกับการซ่อม เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาอยู่แล้วนะคะ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับเบื้องหลังนะ เป็นเกณฑ์ที่ดีในช่วงนี้ค่ะ ใครที่เป็นช่าง ใครที่เป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง ใครที่เป็นคนออกแบบ consult นะคะ เป็นที่ปรึกษารับแก้ปัญหาต่างๆนะคะ เป็นเอ่อแก้ปัญหาเรื่องการตลาด แก้ปัญหาเรื่องการขายนะคะ หรือว่าวิเคราะห์ปัญหาให้กับคนอื่น ประมาณนี้นะคะ จะส่งผลดีให้กับงานของคุณในช่วงนี้ค่ะ รวมถึงงานเบื้องหลังด้วยนะ ใครที่ไม่ต้องทำงานออกหน้าออกตามาก ไปทำงานตัดต่อ งานอยู่เบื้องหลังนะคะ แบบนี้จะส่งผลดีเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ดาวพระอาทิตย์โคจรมาอยู่ในเรือนกัมมะแบบนี้กินระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือน แต่ก็จะมีช่วงระยะเวลาสั้นๆ ช่วงสิบวัน ที่ดาวพระอาทิตย์โคจรมาเจอมาอยู่ร่วมกันกับดาวพระศุกร์ค่ะ สิบวันนี้ก็ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนาไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนั่นเองค่ะ ในช่วง สิบ วันตรงนี้ดาวเจ้าเรือนวินาศโคจรมาเจอกันกับดาวพระศุกร์ ซึ่งดาวพระศุกร์นั้นนะคะ ก็เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะและเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะของชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ ตรงนี้ต้องอธิบายแบบนี้ค่ะ ในช่วง สิบ วันเป็นช่วงที่มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น แล้วก็มีแล้วก็เป็นช่วงที่จะมีสิ่งที่ต้องระมัดระวังการเสียเงินเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าวินาศมาเจอกันกับกดุมภะ มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีกันย์คุณจะได้รับเงินแบบปุบปับทันทีทันใด ได้รับเงินแบบไม่ทันตั้งตัว เป็นเงินฟลุกๆ เป็นเงินพิเศษหรือเงินจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้หมดเลยนะคะ และนอกจากนั้นก็มีเกณฑ์ที่จะเสียเงินแบบปุบปับทันทีทันใด เสียเงินไปกับเรื่องที่ไม่ควรจะเสีย เสียเงินไปกับเรื่องที่คุณคิดว่าเรื่องนี้โอ้โหจิ๊บจ้อยเล็กน้อยมาก แต่ปรากฏว่าต้องมาเสียเงินเยอะซะอย่างนั้น และก็นอกจากนั้นมีเกณฑ์ที่คุณจะใช้จ่ายแบบทันทีทันใดนะคะ เจอกับของเสียทันที เจอกับของพังทันที หรืออาจจะเสียเงินไปกับเรื่องอื่นๆแบบไม่ทันตั้งตัวก็เป็นไปได้ค่ะ ต้องระมัดระวังนะ มันมีสองเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้ ได้เงินแบบปุบปับทันทีทันใด หรือเป็นเกณฑ์ที่เสียเงินแบบปุบปับทันทีทันใดในช่วงสิบวันนี้ต้องดูให้ดีต้องรอบคอบหน่อยนะทวนกันอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือระยะเวลาตั้งแต่สิบห้ามิถุนายนไปจนถึงวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนนั่นเองนะคะหลังจากนั้นประมาณวันที่ยี่สิบหกดาวพระศุกร์ก็จะทำการโคจรโยกย้ายราศีแล้วนะก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแล้วนะคะเพราะว่าดาวพระอาทิตย์ก็จะอยู่ในเรือนกัมมะเพียงดวงเดียวแล้วได้ตำแหน่งราชาโชคเพียงดวงเดียวตรงนี้นะคะและในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์นะคะโคจรเข้ามายังเรือนกัมมะตรงนี้เนี่ยนอกจากจะมาเจอกันกับดาวพระศุกร์แล้วก็ยังทำมุมตรีโกณถึงดาวพระพฤหัสด้วยนะคะดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของชาวลัคนาราศีกันค่ะทำไมก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีกันนั้นระมัดระวังในเรื่องของความรักนะคะระมัดระวังเรื่องปากเสียงเรื่องคำพูดคำจาเรื่องการทะเลาะวิวาทนะคะการขัดใจกันต่างๆปัญหาจุกจิกเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะเพราะว่าดาวพระอาทิตย์เล็งไปยังดาวพระพฤหัสดาวพระพฤหัสเล็งมายังดาวพระอาทิตย์แบบนี้นะคะทำมุมตรีโกณถึงกันแบบนี้ต้องบอกเลยค่ะวินาศเจอกับปัตตนิมันอาจจะมีเรื่องของความขัดใจมีเรื่องของการขัดแย้งนะคะหรือว่าปัญหาจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะเสริมนิดนึงในเรื่องของการงานนะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ได้เช่นเดียวกันเพราะว่าดาวพระอาทิตย์ก็เป็นตัวแทนของคนที่มีอายุคนที่มีความเป็นอาวุโสเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะแล้วโคจรเข้ามายังเรือนกัมมะแล้วนอกจากนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยนะคะก็จะต้องระมัดระวังคำพูดคำจาที่คุณจะต้องเข้าไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยให้ดีนะคะการเจรจาต่อรองใดๆต้องเป็นไปอย่างรอบคอบค่ะอยากจะฝากเตือนชาวลัคนาราศีกันไว้เท่านี้นะคะก็คร่าวๆประมาณนี้ค่ะก็ขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีกันทุกคนทุกท่านประสบพบเจอกับสิ่งดีๆเฮงรวยปังกันทั่วหน้าค่ะอย่าลืมหมั่นทำบุญทำทานและอย่าลืมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะสิ่งดีๆเหล่านี้จะเป็นสิริมงคลเสริมให้กับตัวคุณค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ